เขาสอนให้เรากดตรงนี้หนึ่ง Enter ไปค่ะ อ่ะฮะ ชอบคำว่าไม่หมานเลยอะใช่ไหม Defense the Sakura Boss จากนั้นก็ ฮะ Snow Spirit เหรอ Complete Stage เพื่อ Unlock Stage จากนั้นก็เคลียร์ stage เพื่อรับของรางวัล อ่า First Clear อ๋อชนะครั้งแรกนะคะ เปิดห้ากล่อง เคลียร์ด่านนี้โดยเลื่อนแค่ห้า ยี่สิบห้าช่อง ผ่านด่านโดยจัดการซากุระบอสภายในสองนาที สำเร็จทั้งหมด วิอะไรอ่ะจะมาชิป โอเค ทำอันไหนก่อนดีฉันว่าอันนี้ยากนะ ทำอันนี้ก่อนไหม เล่นยังวะ เล่นยังไงนะ เดี๋ยวก่อนนะ วันแรกมันมีบอกอยู่นะว่าเราจะใช้ไงก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อ้าวมันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง โอ๊ะสามารถแถวนี้ก็น่าจะโอเคนะ มามาเราลอง เราลองสเต็ปมั่วๆดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูไกด์เอา ที่เราบอกเดินตรงไหนนะ เดินตรงนี้ อุ้ยได้อะไรอ่ะ นี้ขึ้นไป อ่ะ Watch out the deep blue อ๋อ มันจะลื่นไปหรอ หรือว่าไงนะ กันนะ อ๋อ มันลื่นใช่ไหม เฮ้ย เรา เรามีประสบการณ์ของการเล่นโปเกมอนมา ยิมน้ำแข็งนะคะ อ่า ยิมน้ำแข็งเหรอ เดี๋ยวกันนะ อืม ถ้ามาตรงนี้มันจะเลื่อนมาอย่างนี้ใช่ไหม อุ้ย เฮ้ย เราต้องลองนะ ไม่งั้นเราก็จะ ถ้าประมาณตรงนี้มันจะฟลุ่มอย่างนี้เลยใช่ไหมทุกคน หรอ เดี๋ยวก่อนนะ ประมวลผลแป๊บ ทำไมมันต้องยากขนาดนี้ด้วยเนี่ย ไหลลงมา เดินเดินเดิน อ๋อ นี่นี่เราเราขึ้นช่องนี้ได้ โอเคมา มาเดินเดิน แล้วก็ลงมา แล้วก็ขึ้นตรงนี้ เลี้ยวตรงนี้ โอเค อ้าว แล้วมาให้ดูเหรอ หมู่ใช่ไหม ทีมนี้แหละ
氷雪が溶けてしまうその時まで
นี่ไงยูกิ
そばに
มียูกิด้วยแฮะ
愛の狂うがいい。
ว้ายตายแล้ว ลืมเอารูนใส่ เดี๋ยวไปใส่รูนก่อน <laughs> ฉันขโมยรูนนางนี่ไปนี่นาลืม
蛇の道は蛇。
โหยูกิแม่งเก็บหมดเลยแฮะ แจกอะไรบ้าง โอ้ บัฟหรอ เพิ่มคริคอร์ดิแอดมี่ อ่า คีที่เกินมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มให้กับคีดาเมจได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มสปีด ยี่สิบ โจมตีกับบิฟ สี่สิบ คุณจูจิโน่ โอ้ย สวัสดีค่ะ ดีครับนะคะ มันบอกว่าเราต้องจัดการได้ใน ใน สองนาทีหรอ ลองสปีดดูนะ มัน เราออกได้ไหม ออกแล้วมันจะหายไหมอะทุกคน ไม่หายใช่ไหม เดี๋ยวขอไปใส่ของก่อน พ่อไปวันกันนะพ่อ พ่อไม่ได้เล่นแล้วพ่อ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจอมาจ้ามันนะ สุ่มไปหรือยังครับ สุ่มไปแล้วนะคะ คุณเปเปอร์มูนนะคะ ค่าเสียหาย สี่สิบ ใบค่ะ สามทับสาม อ่า ทอม อ่า ทอมไมล์นะคะ อ่า ลืมทำกิจกรรมใช่ไหม น้องก็เก็บลืมนะ แต่ย่านางนางดีหรอมัน มันรีตอนเที่ยงวันเนาะ ถ้ารีตอนเที่ยงคืนก็สู่ขิตไปเลยนะเนี่ย ไป อุ้ย โห ทำ quest เป๊ะพอดีเลยแฮะ ยี่สิบห้าช่อง เกือบไปแล้วไหมล่ะ นี่ใช่ไหมซากุระบอส โอ้โห เดี๋ยวจะมีตัดเป็นคลิปแยกอยู่ เดี๋ยวดูคลิปแยกก็ได้นะครับ เปิดยัน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
氷雪が溶けてしまうその時。
そばに貴様も愛に狂う。
แต่ว่าเปิดสามทับสามก็คือหลุดเรทหมดเลยอะ ตัวแรกได้ เอ เอส อาร์ ดูด ตัวที่สองได้เซนฮิเมะ ตัวที่สามได้ทากิดีหน่อย เป็นตัวที่ยังไม่ได้ ระเบิดแรงจังวะ โอ้ น่าหามาใช้นะ แต่ก็ไม่ได้อยู่ดี
邪の道は蛇。
เห็นว่าตอนเข้ามาใหม่ๆมันบั๊กด้วยใช่ไหม มันแช่บอสได้ด้วยนะนางยูกิเนี่ย ตอนมันบั๊กอะโคตรขำเลย ไม่อยากบอกว่าฉันจะเคลียร์ทุกอย่างหมดเลยนะในรอบเดียว ไม่หรอกมั้ง ไม่ คอมพีท อุ้ย อันนี้เป็นอันนี้เลนใช่ไหม เดี๋ยวขอดูนี่ก่อน อ้าว อ้าว เวทอยู่ไหนนะ กันนะ อันนี้มัน นี่ไงภารกิจเออนี่ เหลือเปิดกล่องห้าอันนะคะ อันนี้ เก็บเชอรี่กาวออกเก็บซากุระ อุ้ย ได้เศษด้วยแฮะ เหลือเก็บซากุระกับเปิดกล่องใช่ไหม กล่องเราเหลือกี่อันนะ อืม ทำไมมันซูมออกไม่ได้เนี่ย โอเค เดินเดินไปเลย คนสวยต้องเดินนะคะ นี่นี่ อันนี้ลื่นเหรอ อ๋อ ลื่น อุ้ยนึกถึงเล่นอันนี้เลยอ่ะ ยิมน้ำแข็งเวอร์ ยิมน้ำแข็งชัดๆ มีใครทันไหม โปเกมอนยิมน้ำแข็งอ่ะ
氷雪が溶けてしまう。
โหสมัยนั้นนะ
その時
กว่าจะ กว่าจะไปหา
貴様も愛に狂うがいい。
อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ หัวหน้ายิมได้คือ โอ้โห ทุลักทุเลมาก
なんだよ。
ลื่นหัวแตกอ่ะ สื่อ
邪の道は蛇。
เป็นไงบ้างทุกคน เปิดได้อะไรกันบ้างวันนี้ เปิดครบไหม สามทับสามนะ ค่าเสียหายก็น่าจะแรงอยู่นะคะ โอเค เควส เรียบร้อย เหลือเก็บกล่องใช่ไหม เก็บกล่องบนก่อนก็ได้ ว้าว ได้หกดาวด้วยแฮะ โอ้ เลิศ สปีดคี ทำไมบอสมันเยอะจังวะ จริงๆเราบุ้มบุ้ม damage ไปเลยก็ได้เนาะ
氷雪が溶けてしまう。その時、そばにいるから。貴様も会いに狂うがいい。
อย่าลืมทำกิจกัน อย่าลืมทำกิจกรรมกันนะทุกคน อืม เออเร็วหน่อยแฮะ อ่า มันเปิดแค่ด่านเดียวเหรอวันนี้ อุ้ยหกดาวอยู่แล้ว ไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อน จะขึ้นตรงนี้ เลี้ยวตรงนี้ สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ ผมสุ่มได้ ผมหนึ่งร้อยสิบใบได้แต่ตัวเก่าๆ
そばに我が道は蛇。
จริงค่ะ มันเป็นเรทหลอกลวงนะ <laughs> มันเป็นเรทแบบว่า เปอร์เซ็นต์ในเปอร์เซ็นต์อีกทีอ่ะ สมมติเปิดได้ เอ เอส อาร์ เอส พี ใช่ไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ สองจุดห้า เท่าใช่ไหม ใน สองจุดห้า เท่าก็ต้องไปลุ้นอีกว่า เราจะได้ยูกิไหมใน สามเปอร์เซ็นต์ เรามี speed แล้วใช่ไหม เอาคีย์ไป เปิดสิ อ้าว อ๋อ การเคลียร์บอสคือตี โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยตี อ้าว หายไปในกล่องหนึ่งทุกคน กล่องหายอ่ะ หรือว่าไม่ใช่กล่อง หรือว่าเป็นไอตัวนี้ หรือว่าจะเป็นไอดาบ น่าจะเป็นดาบแหละ
氷雪が溶けてしまう。その時にそばに貴様も会いに狂うがいい。
ตอนแรกก็กะว่าจะทำวิดีโอไกลนะ ไม่ต้องทำก็ได้ไหม ก็ง่ายอยู่นะ ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น อ้าว สมบัติเราหายจริงด้วยทุกคน สมบัติอยู่ไหนอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาก็มีอยู่สี่อันเองไม่ใช่หรอ งงอะ แต่ผมถูกใจกิจกรรมมากกว่าอีอีหรอ อืม อันนี้คืออะไรก็ ก็มันมีสี่กล่องอะจะให้เปิดอันไหนอะ ไม่เข้าใจอะ ตีตัวนี้ก็ได้ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ คนในกิลด์แสดงความยินดีเต็มเลยอ่ะ
その時まで
<laughs>
そばに。邪の道は蛇。
อ๋อ มันมี rate ฉันบอกด้วยใช่ไหม นี่ไงทุกคน สาม rate <laughs> เปิดต่ออย่าได้หยุด <laughs> อยาก ยูกิ เออ
貴様も愛に狂うがいい。
วิยูกิออกเหรอ แรงนะ แรงอยู่นะ คิมสันโยโตนะคะ อือหือ คนในกิวหมาจังวะ เออ ก็รู้แล้ว แล้ว แล้วอีก quest หนึ่งอยู่ไหนคะ อ๋อ มันจะรีด่านอย่างนั้นหรือ ฉันก็ต้องเข้าด่านใหม่เหรอ จึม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  อะไรวะงงไปหมด เข้าเข้าออกออก
氷雪が溶けてしまう。その時までそばに。邪の道は蛇。
บึ้มบึ้มบึ้ม ไม่แล้วเหรอ ฉันจะเอาคีค่ะ นี่ อ๋อ สแต็กได้ด้วยแฮะทุกคน ก็จะกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรอ อืม นี่ เปิดสิ เย่ครบ ครบแล้วไงต่อ เรียบร้อยนะคะ quest รายวันใช่ไหม อันนี้จะรีไปจุดสตาร์ทเนาะ ครบแล้วไงต่อคะ ตีแล้วเหรอ ฉันตีไปกี่รอบสามรอบแล้วนะเนี่ย อะไรวะงงจัง
氷雪が溶けてしまう。その時までそばにいる。貴様も愛に狂うがいい。
บึ้มบึ้มบึ้ม อุ้ยทำไมถึกจังอ่ะ โอ้ โอ้แรงอยู่นะว่าไม่ได้นะเนี่ย
邪の道は蛇。
ว่าทำไมยูกิแรงจังเลยวะ ยูกิฟรีมันแรงจังเลยอ่ะ